เริ่มยัง
สวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีครับ
เป็นแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมเฮโออินซีสุรินทร์ครับ
ครับ วันนี้นะครับได้มีโอกาสนะครับ ให้เฮียโอะนะครับพาเยี่ยมชมนะครับสวนใหม่ของเฮียโอะเนาะ
ครับ ครับ
พิกัดอยู่นี่บ้านอะไรเนาะเฮียโอะ
อ่าบ้านตะเกียดอ่าตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับเป็นบ้านเกิดของเฮียโอเป็นที่ของเฮียโอเองตรงนี้ครับครับ
ครับ ก็เป็นอีกฐานลับหนึ่งที่เฮียโอะกำลัง
ครับ อ่า
จะลงพืชผักนะครับ ดูว่าในสวนของเฮียโอะนะครับ ออกแบบดีไซน์ยังไงมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวให้เฮียโอะช่วยอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับ
ครับ ก็เนื่องจากว่าเฮียโอไม่ค่อยอยู่เนาะไม่ค่อยอยู่สวนก็ อันดับแรกก็คือมันอยู่ติดถนนเนาะ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ วัวควายของญาติญาติเฮียโอมันเยอะเพราะฉะนั้นก็คือการ ป้องกันไม่ให้วัวควายเข้าก็คือปลูก ชะอมนะครับปลูกชะอมให้มันเป็นรั้วเลยเป็นรั้วอย่างนี้เลยใช่ไหมแล้วก็ได้ประโยชน์อีกทางหนึ่งก็คือ ชะอมเนี่ยเก็บขายได้ เก็บแทบจะทุกอาทิตย์นะฮะชะอม
แต่ว่าตั้งแต่รั้วเนี่ยเฮียโอ๊คก็ออกแบบให้มันมีประโยชน์อยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ <laughs> ก็คือ
จากการวัวควายได้เลยเนี่ยครับร่องรอยของการตัดเนี่ยตัดเอาไปขายใช่ไหมครับเฮียโอ๊ค
การวัวควาย ตัดไปขายได้ครับชะอมนี่ยิ่งช่วงหน้าแล้งถ้าเรารดน้ำนี่จะ รายได้ดีมากครับ ครับ
โอ้นี่นะครับตื่นเต้นมากนะครับสวนนี้มีใครมาถ่ายยังครับเฮีย
อ๋อมีมาเยอะแล้วครับการทางวิสาหกิจก็มาถ่ายคือสไตล์เฮียโอทำก็คือ
โอ้
อ่าไม่อยากให้พื้นที่ว่าง
ครับผม
เห็นไหมอันนี้รอยขุดขาเหลืองไปขายนะครับเพราะฉะนั้น พืชมันมีระยะสั้นระยะยาวของมันแต่ว่าผักสาบเนี่ยปลูกครั้งเดียว อยู่ได้ เป็นสิบยี่สิบปีแล้วแทบจะตลอดชีวิตเป็นว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นที่เฮียโอเลือกทำ location แบบนี้เป็นพืชพึ่งพานะครับอย่างเช่นผักสาบอยู่ข้างบน ทำให้เป็นร่มเงาแล้วก็หลังจากนั้นกระเจียวเนี่ยกระเจียวมันเป็นพืชที่ชอบแดดรำไรรำไร เพราะฉะนั้นมันมันพึ่งพากันนะครับแต่ว่าถ้ากระเจียวเนี่ยปล่อยให้โล่งปลูกกลางแดดกลางแจ้งเนี่ย อ่ามันมันมันไม่สวยแล้วก็มันไม่ออกดอกเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าธรรมชาติก็คือ
ได้สองทางเลยใช่ไหมครับ
คือเฮียโอก็จะเลียนแบบธรรมชาติกระเจียวมันอยู่ในป่าชอบแดดรำไรรำไรอยู่ในป่าถึงเวลานั้นใบไม้ร่วงลงมาปุ๊บเท่ากับห่มห่มดินให้มันถึงเวลาความชื้นสัมผัสพอดีมันก็ออกดอกมันเป็นเรื่องของธรรมชาติไปนะครับก็สร้างธรรมชาติให้เขา
เขาเอาไปผักสาบแล้วก็ไอ้กระเจียวป่าเนี่ยครับมันอยู่คู่กันแบบแบบดีเลยใช่ไหมแบบพึ่งพาอาศัยกันแบบแมทกันมากๆเลยใช่ไหม
มันเป็นของป่าหายากเหมือนกันนะครับแล้วก็ตลาดตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงมีเท่าไหร่ก็ไม่พอครับไม่ว่าต้นพันธุ์หรือ เออหรือโลกลูกของผักสาบนะครับก็แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ผักสาบ
กระเจียวป่าสีขาวดอกมันจะขายดีมากครับมีเท่าไหร่ไม่พอครับ
พันธุ์นี้คือพันธุ์กระเจียวป่า
กระเจียวป่า
ดอกสีขาวใช่ไหมเนี่ย
ดอกสีขาวครับ
โอ้ย
กระเจียวเนี่ยมันจะมีหลายชนิดอย่างเช่นกระเจียวป่าสีขาวกระเจียวป่าสีแดงก็มีนะครับแต่สีแดงดอกมันจะเล็กแล้วก็ อ่ามันจะแข็งกว่านิดหนึ่งนะครับอันนี้ดอกจะฟูขาวสวยมากครับ
พื้นที่นะครับที่เฮียมาทำสวนตรงนี้นะครับพื้นที่มันทั้งหมดเยอะไหมครับผม
อ่าเฉพาะสวนนี่ก็ประมาณอ่าสองไร่ครับสองไร่
สองไร่
ครับ ก็คือแพลนไว้สองไร่แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่มีพึ่งพากันอย่างข่าเหลืองเนี่ยเวลาเฮียโอมาสวนแต่ละครั้งก็คือ ขุดข่าเหลืองไปสัก กอสองกอก็ได้ค่าแรงคนงานแล้วครับไปขาย
<laughs> กอหนึ่งกอสองกอแค่นั้นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับเอ่อกอนี้ก็ถ้าขุดไปขายก็ได้ไม่ต่ำกว่า ร้อยแปดสิบบาทหรือสองร้อยบาทนะครับเป็นข่าเหลืองนะครับ
ครับ
ทีนี้การปลูกข่าเหลืองของเฮียโอเนี่ย อย่าให้เกินปีนะครับ
ครับ
เพราะว่าเฮียโอมีการตลาดทางด้านการเกษตรก็คือ ตอนนี้ก็ขายได้ขายตอนไหนก็ได้
ครับ
เนี่ยตอนนี้ก็ขายได้เนี่ยขุดขุดไปขายก็คือขายพันธุ์
ครับ
แต่ถ้ารอให้มันลงหัวนั่นคือขายเอาไปต้มยำทำแกงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเฮียโอจัดสไตล์เฮียโอก็คือมาในแนว ทำพันธุ์ไม่ว่ากระเจียวหรือผักสาบมาในแนวทำพันธุ์ขุดแล้วก็เลาะเอาไปทั้งดินนะฮะใส่กระถางแล้วก็ไปวางขายแป๊บเดียวก็ขายได้นะครับ
สำหรับคาเรือนี่นะถ้าเพื่อนๆท่านใดเนี่ยครับดูคลิปนี้สนใจก็สั่งได้เหมือนกันนะครับ
ได้ยินดีครับยินดีเพราะว่าส่วนใหญ่เฮียโอทำวางขายหน้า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 ร้านอยู่แล้วนะครับที่ร้านทำนบการเกษตรนะครับ
ในสวนของตรงนี้แหละครับเฮียโอลงอะไรก่อนครับแล้วว่าพืชที่ทำเงินของเฮียจริงๆคือ
อ่าจริงๆแล้วเฮียโอตรงนี้ปลูกกล้วยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย กล้วย ทั้งหมดร้อยกว่าต้นปลูกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ย อ่าเฮียโอ plan ไว้ว่าคือปลูกกล้วยเพื่อให้มันเป็นพี่เลี้ยงกระเจียวเป็นพี่เลี้ยงผักสาบ
ครับ
แต่ปรากฏว่าที่ผ่านมามันแดดจัดมากอะไรก็เอาไม่อยู่ก่อนหน้านี้มันจะตายหมดเกลี้ยงเลย ไม่ว่าต้นกล้วยอันนี้พอฝนมามันมันเพิ่งจะเพิ่งจะรอด
ครับผม
เนี่ยผม จะแนะนำเกษตรเซราะกราวอย่างหนึ่งว่า ทำไมกล้วยผมปลูกร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
แล้วทำไมมันรอดแค่แค่สองแถวนี้เพราะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่านี่ก็คือการพึ่งพาของ ธรรมชาติของพืช ที่กล้วยตรงนี้มันรอด เพราะว่า มันได้ร่มของต้นประดู่ต้นไม้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาเวลาแสงอาทิตย์มันเดินมันจะเดินอย่างนี้แล้วก็ตอนเอ่อตอนตอนเย็นมันก็จะสาดเข้ามาแล้วก็มันจะมีร่ม ร่มร่มเงาเพราะฉะนั้น สังเกตได้ชัดเลยว่าทางนู้นไฟตายหมดต้นกล้วยตายหมดฝั่งนี้ต้นกล้วยยังมีเพราะฉะนั้นเฮียโอก็จะนึกถึงภูมิศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องให้มันพึ่งพากันนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่ปลูกกล้วยเนี่ย ไม่ได้คืออย่างน้อยได้ได้กินกล้วยก่อนแล้วหลังจากนั้นคือเราไม่ต้องรอนะฮะไม่ต้องรอผักสาบไม่ต้องรออย่างอื่นอย่างเช่น ผมปลูกชะอม
ครับ
ปลูกชะอมนี่ปลูกได้ประมาณสองเดือนก็เก็บชะอมได้
ครับ
เวลามาสวนอย่างน้อยก็มีกิจกรรมได้เก็บชะอมไปขายไปวางที่ที่บ้านแล้วก็ขาเหลืองก็ขุดไปขายก่อน แล้วพอถึงเวลากล้วยออกก็ตัดกล้วยไปรอบหนึ่งแล้วต่อไปเฮียโอก็จะตัดกล้วยออกทั้งหมดเพราะว่า ไม่เฮียโอไม่ต้องการแล้วเพราะว่ามันผักสาบมันมีร่มแล้วเป็นอย่างนั้นครับ
อ๋อระหว่างระหว่างที่รอผักสาบมันคุมหมดเนี่ยเราก็หาประโยชน์จาก
ครับ
ตัวอื่นก่อนเนาะจากกล้วยจากอะไรอย่างนี้ไปก่อนนะครับ
ใช่ อ่ากล้วยก็ขายได้หลายอย่างไม่จำเป็นต้องมีลูกเนี่ยเห็นไหมอันนี้เราก็ขายได้แล้วครับนี่ นี่คือกล้วยมะลิอ่องอันนี้อย่างนี้เราก็ขายขายต้นกล้วยได้ มันอยู่ที่เราจะขายหรือเปล่าเออเราคิดที่จะขายมันต้องเพราะฉะนั้นเรามองอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดเนี่ยเห็นไหมนี่กล้วยนี้ก็ขายได้แล้วไม่ต้องรอให้มันออกลูกไอ้ส่วนที่ออกลูกก็ขายลูกไป
โอ้แปลว่าสวนของเฮียโอ้นี่ได้ทำการวางแผนไว้หมดแล้วว่าปลูกอันนี้ จะได้ผลผลิตเมื่อไรแล้วอะไรอ่า รับเงินจากตรงไหนก่อนใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่อยากโฟกัสว่าไปเรื่องเงิน
ครับ
ทำยังไงให้มันได้ก่อนแล้วเงินมันก็จะมาตามหลัง
ครับ
นะครับเป็นอย่างนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วเฮียโอทำเกษตรมาหลายปีเริ่มต้นจากปลูกมัลเบอรี่แล้วก็เป็นอ่า
ครับ ครับ
smart farmer ต้นแบบปีหกห้าเจ้าเดียวในจังหวัดสุรินทร์ก็ผมคนเดียวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็
โอ้
อ่า ผมทำเกษตรมานานคนก็รู้จักนะครับทีนี้พอขายอะไรก็ก็ขายง่ายขายดีเป็นอย่างนั้น
ครับ
ครับ
เพราะว่าเราเฮียโอเองนะก็คืออยู่ในแวดวงของของเกษตรเนาะ
ครับ ครับ
แล้วทำด้วยการทำเกษตรมายาวนานเลยมีความน่าเชื่อถือใช่ไหมครับผม
เอ่อจริงๆแล้วบรรพบุรุษคุณพ่อเฮียโอ
ประมาณนั้น
เอ่อท่านอายุ เก้าสิบสามท่านยังทำทำทำเกษตรเลยเอ่อท่านท่านเพิ่งเสียไปฮะครับ
โอ้ ครับผม
คือท่านท่านชอบทำเกษตรมากผมก็ได้สายเลือดก็คือได้ยีนที่ดีก็คือเราเป็นคนขยันเหมือนคุณพ่อแต่ทีนี้เกษตรโบราณกับ เกษตรปัจจุบันอ่ะมันต้อง ผนวกต้องเอา ความสำคัญแต่ละช่วงอ่ะมา มาใช้อย่างเช่นอย่างของเฮียโอก็คือเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่
นะฮะ
ที่ว่าทำยังไงก็แล้วแต่ให้มันได้เงิน ก็สามารถมองเป็นเงินเนี่ยนี่ก็เป็นเงินทั้งนั้นนี่เห็นไหมหน่อกล้วยเนี่ยเราก็สามารถวางแผนไปขายได้ขุดใส่ถุงดำไปขายก็ได้นะครับเพราะว่าเฮียโอ อ่าส่วนใหญ่ก็ทำต้นพันธุ์ขายอยู่แล้วเฮียโอทำต้นพันธุ์ผักสาบทำต้นพันธุ์กระเจียวกระเจียวก็ขายทุกปีฮะ นี่อันนี้ก็ได้เงินแล้ว มันอยู่ที่เราจะมองว่าจะเอาเงินช่วงไหน
แล้วแต่ว่าคนจะมองเห็นโอกาสไหมนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
คือว่า อ่าสำหรับเฮียโอะแล้วนะครับ เหมือนเงินคำว่าเงินเนี่ย อยู่กับอากาศอยู่กับพื้นดิน
ครับ
อยู่กับพื้นน้ำอยู่
ครับ ครับ
รอบๆตัวเราเลยเงินมันอยู่ทุกที่แล้วแต่ว่าใครจะมองเห็นไหมใช่ไหมครับผม
ครับ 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 ครับยิ่งออนไลน์ด้วยแล้วเดี๋ยวนี้มันตลาดมันกว้างมากครับตลาดมันกว้างมาก ครับ
อ่ากระเจียวป่าตรงนี้เนี่ยเฮียโอะปลูกไว้เพื่อทำอะไรครับผม
อ่าปลูกไว้ก็คือ หนึ่ง เอ่อ ขายขายดอก
ขายดอก
สองผลพลอยได้ก็คือ ขายต้นพันธุ์
อืม
ขายต้นพันธุ์ปีที่แล้วเนี่ยเฮียขายต้นพันธุ์ปีที่แล้วขายสวนตรงนี้กับสวนอ่ามัลเบอรี่
ครับผม
กระเจียวขายได้ยอดยอดขายอ่า ได้ประมาณหกหมื่นต้นหกหมื่นต้นต้นละสองบาทปีที่แล้วครับ
เฮียครับแล้วไอ้กระเจียวป่าเนี่ยครับผม
ครับ
มันต้องปลูกทุกปีไหมครับผม
อ่าไม่ต้องปลูกครับปลูกครั้งเดียวครับ
ปลูกครั้งเดียว
ใช่ครับ ทำไมทำไมว่าปลูกครั้งเดียวอันนี้อันนี้คือคือขุดไปไปรอบหนึ่งแล้วครับ
ครับ
เมื่อเมื่อสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเฮียโอขุด ทั้งสวนเนี่ยขุดหมดเกลี้ยงเลย
อือ
อันนี้คือคือคือมันเป็นรอบสองที่ผลพลอยได้ก็คือมันก็จะโตโตไล่ไล่กันมาพอฝนตกมานะครับ
อ๋อหมายถึงว่าเฮียโอ๊คขุดไปออกไปหมดแล้วมันเหลือ
อันนี้คือใช่คือคือรอยขุด
มันขึ้นจากเง่า
ใช่มัน
ปลูก
อ่ามันขึ้นจากต้นที่เล็กๆเนี่ย
อ๋อ
อ่าเวลาขุดเนี่ยมันมันมันจะติดต้นใหญ่มาขุดเราเอาจะเฉพาะต้นใหญ่นะฮะเนี่ยอย่างเช่นอย่างเช่นตรงนี้
ครับ อ๋อ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราขุดต้นเนี่ยเราขุดต้นนี้ โฟกัสเราโฟกัสตัวนี้เพื่อเพื่อที่จะเอาพันธุ์ก็คือตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ตัวนี้เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้อันนี้เอาไปทำพันธุ์เนาะไอ้ตัวที่เล็กเราก็
ครับ
เอาไว้คืน
อ๋อทิ้งไว้
ก็คือเอาไว้คืนแล้วหลังจากนี้ประมาณสองสามอาทิตย์เราก็ สมบูรณ์แข็งแรงเราก็ขายต้นพันธุ์ได้อีกเป็นอย่างนั้นครับ
โอ้โหนี่ครับดูการตลาดของเฮียโอ๊ตนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
คือ อ่าผักกระเจียวป่าเนี่ยคือมันปลูกครั้งเดียว
ครับ
ทำเงินให้เราตลอด
ตลอดครับก็เรียกว่าฝังทองคำไว้ในดินแล้วก็มันจะอยู่กับเราตลอดไปครับ
ครับแล้วแล้วส่วนของผักสาบเนี่ยเฮียผักสาบอายุมันก็ยืนยาวนานมากเลยไม่ใช่เหรอ
ครับ อ่าอ่ายืนยาวครับอันนี้ปลูกได้ประมาณสองเดือน
ครับ
ก็เริ่มมี มีมีลูกออกมาแล้ว
ครับ อ้าวเฮียครับขออนุญาตนะครับ
ผมผมเห็นอยู่ฝั่งนู้น
พื้นที่ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับ อ่าเฮียโอลองลอง ลองคำนวณดูครับว่าปีปีหนึ่งเนี่ย พื้นที่แค่ตรงนี้นะครับ อ่าเฮียโอสามารถทำเงินได้มากน้อยแค่ไหน
อ่าเนื่องจากว่าเฮโอเพิ่งทำเนาะเพิ่งทำก็ อ่าเฮโอคิดว่า เพิ่งทำก็ก็ไม่อยากจะพูดเรื่องรายได้แต่ว่า
นะฮะ
อ่าที่ผ่านมา
ครับ
เฉพาะกระเจียวที่ผ่านมาปีที่แล้ว ก็ขายกระเจียวไปเฉพาะสวนนี้ประมาณอ่า อ่าสามหมื่นต้น แล้วที่สวนมัลเบอรี่ก็ประมาณสามหมื่นต้น แต่เฉพาะตรงนี้สามหมื่นต้น สามหมื่นต้น เฉพาะกระเจียวนะ ต้นละสองบาทปีที่แล้ว สามหมื่นต้นก็หกหมื่นบาท อันนี้เฉพาะกระเจียวนะครับ เพราะฉะนั้น ยังไม่มีผักสาบ ผักสาบผมเพิ่งลงปีนี้เนี่ยลงลงได้ประมาณสองเดือน เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเรารู้สึกเมื่อกี้เห็นดอกอยู่แถวนี้ มันมันจะเริ่มออกออกลูกแล้ว
โอ้
มันจะเริ่มออกลูก
ปีนี้ปีปีแรกนะฮะ
นี่ฮะนี่ฮะเห็น
ที่หลุดไปนี่ก็ได้หกหกหมื่นแล้วเนาะ
เห็นไหมครับนี่นี่ ออกลูกนะฮะ
โอ้ย
เอ่อออกลูกนี่ไม่ใช่ธรรมดาดกด้วยนะครับนี่
ครับผม
นี่เห็นไหม
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับเฮีย
อันนี้เป็นพันธุ์เป็นพันธุ์ลูกใหญ่มาจากสวนเฮโอนะครับ
ครับ
อ่าถ้าเป็นภาษาเขมรก็ อ่ามาจากปรีไดกหอม ปรีไดกหอมก็คือป่าของเฮโอที่อยู่ฝั่งเทนมีนะฮะ
อ๋อ
นี่เห็นไหมอันนี้เป็นลูกใหญ่ขนาดนี้ฮะนี่เป็นลูกใหญ่ขนาดนี้เลย
ลูกผักสาบใหญ่ขนาดนี้เลยครับ
ขนาดนี้จริงๆครับ
โอ้โหบิ๊กเลยนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวพูดตรงนี้แล้วโยงไปที่สวนหลังบ้านเฮโอลูกใหญ่จริงๆครับ
โอ้ โอ้โห
แต่ผมผมไม่รู้ว่า มันใหญ่ คือ
ใหญ่ที่สายพันธุ์ได้สายพันธุ์มาใหญ่
มันใหญ่ที่สายพันธุ์แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะดกไม่ดกอ่ะท่านดูแล้วกันเนี่ยนี่เห็นไหม นี่อันนี้คือ อันนี้ผมปลูกได้สองเดือนเห็นไหมนี่ออกแล้วออกแล้วเห็นไหมนี่นี่นี่เพราะฉะนั้น
ครับผม
ถ้าแบบนี้ก็คือดกแน่นอน
พี่โอ๊คครับผมอยากจะขอคำแนะนำนะครับ
ครับ
ให้เพื่อนๆหน่อยครับคนที่มีพื้นที่ ประมาณนี้หรือเล็กกว่านี้ใหญ่กว่านี้นะครับอยากจะเริ่มต้นทำเกษตรนะครับ ควรจะวางแผนยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วเฮียโอก็ไม่ได้เก่งแต่ว่าทุกวันนี้มันต้องมองว่า อะไรก็แล้วแต่เป็น อยากแนะนำ ให้ปลูก พืช แล้วให้แนะนำในทำสิ่งที่ ชาวบ้านเขาทำน้อย พอเขาทำน้อยเนี่ยการตลาดมันก็ง่าย มันไม่มีการล้นตลาด ตัวนี้ทำแล้วสบายใจพูดง่ายๆว่า คู่แข่งยังน้อยอยู่แล้วเราทำก่อนเราทำก่อนอย่างเช่นผักสาบเนี่ย ผมเห็นอยู่สวนทางสีขอคุณสวนสำราญเนาะ เขาทำมาก่อนก็ทำก่อนก็ได้เปรียบมีต้นพันธุ์เยอะมี ลูกเยอะก็ก็ถือว่าโอเคผมก็เดินตามเขาพูดง่ายๆว่า เกษตรกรอ่ะมันต้องแบ่งปันเพราะฉะนั้นเราเห็นตัวอย่างที่ดีกับเขาเราก็ทำตามทำตามแล้วก็ส่วนสำหรับไอเดียพุทธไอเดียอะไรต่างๆเรื่องการขายการตลาดมันมันก็อยู่ที่เราเราจะไปแบบไหนยังไงเพราะว่า มันเป็นผักป่าหายากเนี่ยขายง่ายอย่างเฮียโอ๊คก็ไปทำตลาดที่กัมพูชาไว้แล้ว พวกนี้ก็ก็คือยังต้องการสูงครับ
อืม ครับผม
แล้วอีกอย่างก็ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอฮะมีเท่าไหร่ไม่พอเพราะฉะนั้น ถ้าให้ผมแนะนำก็คือปลูกอะไรก็ได้แต่ว่า พอเราปลูกแล้วมันต้องมีระยะสั้นระยะยาวอย่างเช่นปลูกผักสาบเนี่ยกว่าจะได้ออกลูกประมาณ สองสาม เดือนสี่เดือนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ควรปลูกผักชีผักอีออมอะไรต่างๆเดี๋ยวไปดูสวนหลังบ้านเฮียโอมันจะมีหลากหลายมากอย่างอย่างไอเนี้ยชะอม ปลูกแค่ สามอาทิตย์มันก็สามารถ ขายยอดได้แล้วเป็นอย่างนั้น กระเจียวกระชายขมิ้น กระชายก็ฝั่งนู้นก็มีครับ เพราะฉะนั้นมันปลูกอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ อยากให้มองการตลาดก่อนว่าตัวไหนที่ ที่ทำตลาดง่ายพูดง่ายๆว่า เสน่ห์ปลายจวักของคนไทยเนี่ยคนไทยตื่นมากินอะไร หอมกระเทียมมันเหมือนเป็นยาเสพติดของคนไทยเลยนะ มันทิ้งไม่ได้อ่า ท่านเกษตรเซาะกราวตื่นเช้ามาทำกับข้าว มีมื้อไหนมั่งที่ไม่ใช้หอมไม่ใช้พริกใช้กระเทียมเพราะฉะนั้นพวกนี้คือเป็นเหมือนเป็นยาเสพติดเลย เพราะฉะนั้นมันมันต้องมีเพราะฉะนั้นเราต้องคิดให้มันกว้างว่า ช่วงนี้ ระยะสั้นระยะยาวที่มันเลี้ยงเราได้ตลอดได้ได้ยาวก็คือเนี่ยไอ้ตัวนี้ เราไม่ต้องดูแลมากอันนี้เป็นพืชฤดูกาลนะเป็นพืชฤดูกาลเพราะฉะนั้นที่เฮียโอทำเพราะว่ามันมีเท่าไหร่ไม่พอที่เฮียโอทำแต่ว่าปีหนึ่งมันทำตลาดได้แค่ไม่กี่เดือน อ่าอย่างเช่นดอกเนี่ยทำตลาดได้ประมาณ สองสาม เดือนมันจะช่วงมีนาเมษา มีนาเมษากุมภามีนาเมษาช่วงนั้นมันจะออกดอก เออมันเป็นฤดูกาลของมันแต่ถ้าตัวนี้ผักสาบเนี่ย จริงๆแล้วถ้ามันอยู่ตามป่ามันออกปีละปีละครั้งแค่นั้น แต่พอมาชาวบ้านหรือว่าเพื่อนเกษตรทุกท่านที่เอามาปลูกแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามันออกลูกทั้งปีการออกลูกทั้งปีไม่ว่าพืชชนิดไหนก็เรียก ผลไม้อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันออกลูกทั้งปีก็คือทวายแต่ผมไม่รู้ว่าทวายหรือไม่ทวายแต่ว่า เอ่อเอามาจากป่าเนาะ พอมาปลูกมาเลี้ยงปรากฏว่า มันออกลูกทั้งปีเนื่องจากว่ามันอยู่ในป่าเนี่ย ไม่มีใครไปให้ปุ๋ยไม่มีใครไปให้รดน้ำแต่อยู่กับสวนเฮียโอเฮียโอให้ปุ๋ยให้น้ำรดดูแล เอาใจใส่มันก็ออกลูกทั้งปี เนื่องจากว่ามันมีความสมบูรณ์อันนี้อันนี้ก็ก็คือเราบอกไม่ได้ว่าถวายไม่ถวายพอเอามาดูแลปรากฏว่ามันออกลูกทั้งปีไปดูสวนเฮียเฮียโอที่หลังบ้านก็มี
ครับเฮียโอ๊คครับก่อนที่จะปิดคลิปกันไปนะครับผมอยากให้เฮียโอ๊คนะครับฝากหน่อยครับว่าอ่าคนที่สนใจเรื่องราวการเกษตรเนี่ยครับผมเฮียโอ๊คนะครับมีสินค้าหรือมีอ่าสินค้าเกษตรเฮียโอ๊คเนี่ยครับมีสินค้าทางการเกษตรอะไรบ้างที่จะแบ่งปันพี่น้องเราได้ครับ
ครับ อ๋อคือจริงๆแล้วอ่ะเฮียโอสามารถ อ่ ขยายพันธุ์ ทุกอย่างที่มีในสวนเฮียโออย่างเช่นกระเจียวป่าสีขาว หน่อกล้วยขาเหลือง เฮียขายพันธุ์นะครับแล้วก็ อีออมแล้วก็หลายๆอย่างอยู่ที่บ้านอ่ะ เฮียโอเป็นคนชอบขยายพันธุ์เพราะว่าเราไม่ต้องรอเก็บผลผลิตการขยายพันธุ์เราขายได้ตลอดเวลาคนก็เกษตรกรที่สนใจโดยเฉพาะผักสาบเฮียโอมีต้นพันธุ์ขายตลอด มีพันธุ์รักบี้มีพันธุ์หยดน้ำแล้วก็มีพันธุ์แบบนี้ลูกใหญ่แต่เฮียโอไม่สามารถที่จะตั้งชื่อได้เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมาจากป่ามาจากป่าทั้งประเทศไทยอ่ะมันมันน่าจะเป็นเชื้อสายเป็นรูปลักษณ์อันเดียวกันแต่ว่า จะตั้งชื่อนั้นเฮียโอก็ต้องรอให้มันชัดเจนก่อนว่ามันมาจากไหน มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราเราคิดว่าเราไม่เก่งพอในการที่จะตั้งชื่อเพราะว่าบางทีมันมาจากที่อื่นที่อื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายคือเราเอามาจากป่าทั้งนั้นเป็นของป่าหายากครับ
อ่าถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจผลิตภัณฑ์หรือสนใจพืชผลทางการเกษตรอ่าสนใจพันธุ์นะครับของเฮียโอนะครับ
ครับ
สามารถติดตามติดต่อเฮียโอทาง ทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
เพจเฮียโออินทรีสุรินทร์ครับเฮียโอขายทางออนไลน์และออฟไลน์ ขายมีร้านประจำอยู่ที่ร้านทำนบการเกษตรนะครับแล้วก็กำลังจะสับเปลี่ยนมาทำฐานที่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นบ้านเกิดเฮียโอแล้วก็ช่วงนี้เฮียโอก็อายุจะเริ่มเยอะแล้วก็คือมองหาสิ่งที่เราชอบแล้วก็ตื่นมาเราก็จะได้อยู่กับความสุขกับสวนของเราเป็นอย่างนั้น
ครับผม
ชอบแบบนี้ครับ
อ่ามีเบอร์โทรให้เพื่อนๆโทรถาม
อ่าศูนย์ แปด สาม เก้า สาม ห้า เก้า ห้า เก้า สี่นะครับหรือเพจเฮียโออินทรีสุรินทร์ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเฮียโอมากเลยนะครับ ที่เมตตาให้เกษตรเซราะกราวได้มาชมสวนสวยๆของเฮียโอนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณเกษตรเซราะกราวเช่นกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ